คือตรงบึงใกล้ๆบ้านจินานะคะทุกคนว่าสามารถที่จะเล่นได้เลยนะคะ โอเค ที่สามารถที่จะใส่ได้ในช่วงนี้นะคะก็มีแต่ว่าถ้าเป็นผ้าแบบนี้คือห้ามใช้กันแล้วนะคะ
FFP2 นะคะแล้วก็ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับจินา sarina mm ค่ะ วันนี้มีอะไรให้เพื่อนๆมาชมติดตามกันได้เลยนะคะ มาดูสภาพข้างนอกกันนะคะว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ขอบอกเลยนะคะว่าหนาวมาก หนาวสุดๆเลยนะคะ อุณหภูมิติดลบตั้ง 12 องศานะคะ ตั้งแต่จินามาอยู่ถึง เกือบ 9 ปีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ รู้สึกว่าจะเป็นรอบที่2นะคะ ที่อุณหภูมิติดลบมากขนาดนี้ แต่ว่าขอบอกนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ แต่ในความเย็นก็คือความสนุกสนานนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ายังคงอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะทุกคน มาตรการของรัฐ ให้ที่นี่ที่เยอรมันล็อกดาวน์ไปจนถึงวันที่ 7 มีนาคมค่ะทุกคน แต่ว่าการใส่แมสก็คือหน้ากากเนี่ยจะต้องใส่ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ Nah, itu tak apa kan? Kok ni Adila. Kok ni Adila. Yo gefährlich, ne? Nah, ya licin deh. Ini komm hier.
สนุกกันใหญ่เลยนะคะทุกคน ประมาณว่าแข็งมากเลยนะคะ จุดนี้ รอบนี้ประมาณว่าหนามากเลยนะคะ ดูเด็กคนนี้เล่นนะคะ
มันไกลอยู่
Kita main kat ni, main kat ni sikit. Kita main kat ni. Tengok dia ni jatuh, nak jatuh air dah main. Kita buat ni, dek, dek, dek. Main kat ni, ha. Oh, apa tu dek. Oh, ada batu. Ada batu. Batu dek tu dek. Sejuk tangan kau dek. Sejuk kau dek tangan dek. Oh, ada batu. Ha, kita buat weh. Buat weh. Kita buat apa? Kita buat jadi apa? Jadi seniman weh. Ini mai kat ni dek.
Yeah, not me.
Ambil eh. Kita buat jadi seniman ha. Jadi dak seniman? Ni ni, mai kat ni sikit dek.
Wak beno he. Schneemann einbauen dek, bebe. Einbauen, Schneemann einbauen.
Kenapa ya? Makarun.
Ya. Oh, ya, jadi tu. Jadi air batu.
Komm, dann so viel Schnee für dich.
ค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เพราะว่าอากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคน ด้วยความที่ว่าพระอาทิตย์ตกแล้วก็เลยความร้อนของพระอาทิตย์หายไปก็เลยทำให้อากาศเย็นลงเยอะเลยนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ